วันนี้คนบ้าพาไปเที่ยว จะพาไปทำบุญ ดีดอุโบสถเก่าอายุกว่า สี่ร้อย ปี และไปไหว้พระขอพรกับหลวงพ่อสมปรารถนา ที่วัดโบสถ์หลวงพ่อเทียน หรือวัดโบสถ์ปทุม ชื่อเดิมคือชื่อวัดสร้อยนางหงส์ ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เราเข้ามากราบไหว้ขอพรกับองค์หลวงพ่อสมปรารถนาจำลอง อธิษฐานขอพรได้เพียงหนึ่งข้อ เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้ว เราต้องเคาะระฆังหนึ่งครั้งให้หลวงพ่อได้รับรู้ แล้วเข้าไปปิดทองที่องค์ท่าน หลังจากนั้นก็เข้าไปรับผ้าแดงจากหลวงพ่อ เอามาเขียนชื่อของตัวเองและครอบครัว และคำอธิษฐาน แล้วนำไปลอดใต้โบสถ์โดยวนหนึ่งรอบ แล้วไหว้หลวงพ่อปรารถนาองค์จริงที่อยู่ในโบสถ์ พร้อมกับนำผ้าแดงที่ติดปัจจัยร่วมทำบุญ ไปผูกติดกับบริเวณที่เขาจัดให้ไว้ภายในโบสถ์ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการเคาะระฆังให้เทวดาได้รับรู้ว่าเราได้มาทำบุญณที่นี้แล้ว
ดีระวังรถถังชนนะครับ
แวะดูรางวัลก่อนได้นะคะเสี่ยงโชคได้นะคะลูก
แต่หกหกมาแรงทีนี้อันนี้เลขสลับกัน
ภายในวัดยังมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินให้เราได้กราบไหว้บูชา ขอท้าวเวสสุวรรณ
อลังการมากนะสีสีแดง
ภายในวัดยังมีท้าวเวสสุวรรณ และบรรดายักษ์ต่างๆ ให้เราได้มากราบไหว้ และมากราบไหว้หลวงปู่เทียนที่มณฑปของหลวงปู่ สำหรับท่านใดที่จะมาทำบุญยกโบสถ์ยกวิหาร ก็ให้รีบมาได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ